นักศึกษาสาวจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
อืม
นะครับเนี่ยพาหลานสองคนไปกินข้าวที่ตลาดนะครับกินเสร็จปั๊บมันมีขยะ จะเอาขยะไปทิ้งที่ถัง ปรากฏว่าจังหวะที่มองที่ถังขยะเนี่ยมีเงินอยู่ สองหมื่น
โอ
ของใครก็ไม่รู้นะครับที่ไปทิ้งไว้เธอก็เลยประกาศหาเอาไปให้เจ้าของภาพนี้แช่มชื่นหัวใจมากอย่างที่ว่านี้
้
ขออนุญาตนะคะ
เท่าไหร่กี่พัน เดี๋ยว
เดี๋ยว
ถ่ายรูปก่อนเอามากันลง
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เงินสองหมื่นตัว
สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
เงินสองหมื่น
โอ้ my ตำรวจ
ฮะ น่ะ เออ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่นักศึกษาสาวและก็หลานสาวฝาแฝดสามคนเนี่ยนะไปซื้อของที่ตลาด
ครับ
ระหว่างจะเอาขยะไปทิ้งเนี่ยปรากฏว่าสายตาของนักศึกษาเนี่ยไปเห็นเงินสดจำนวนหนึ่งอยู่ในถังขยะ
อืม
นี่นะครับก็เลยเรียกพ่อค้าแม่ค้าแถวมาดูนะฮะแล้วก็ไปแจ้งความไว้และก็ส่งมอบเงินให้กับเจ้าของดูนะครับทีนี้ เรื่องนี้มันไม่หมดอยู่แค่นี้
อืม
นักข่าวก็เลยไปตามนะฮะไปตามนักศึกษาสาวนะครับดูนะฮะนี่เธอชื่อนางสาวรัตนาวลีสัตธรรมหรือน้องนุ่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างที่บอกเนี่ยเธอเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีคณะวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขนี่นะครับเธอบอกว่าเนี่ยพาหลานสาวฝาแฝดเนี่ยนะครับอายุแปดขวบเนี่ยฮะเนี่ยไปนั่งอยู่ที่บ้านเปิดร้านก็บอกซ่อมมอเตอร์ไซค์นะฮะทีนี้ก็ไปซื้อของมากินปรากฏว่าพอกินเสร็จมันมีขยะไงเธอก็เลยเอาขยะจะไปทิ้งนะฮะที่ถังขยะนั่นแหละจังหวะสายตากำลังโยนขยะทิ้งเนี่ยไปเหลือบเห็นเงินฮะแบงค์พันล้วนๆอยู่ที่ถังขยะเธอก็หยิบมาและก็เรียกพ่อค้ามาดูนับได้ยี่สิบใบพอดีฮะแบงค์พันฮะก็คือ สองหมื่น เนี่ยนะครับทีนี้เธอก็เลยแจ้งตำรวจเนี่ยนะฮะนะฮะแล้วก็บอกว่าอ้าวเดี๋ยวหนูจะเอาเงินเนี่ยไปให้ตำรวจที่โรงพักนะเพื่อจะไปให้กับเจ้าของไปถามหาเจ้าของว่าเจ้าของเป็นใคร ปรากฏว่าเธอเดินทางไปโรงพักฮะเจ้าของเงินเนี่ยไปแจ้งความไว้รออยู่พอดีเลย นี่นะครับพอดีเลยนี่นะครับก็เลยเอาเงินเนี่ยให้ตำรวจและก็บอกตำรวจบอกว่าอ้าวเนี่ยหนูเก็บได้แล้วก็คืนเจ้าของทีนี้ทั้งพลเมืองดีนะครับทั้งหลานสาวก็พูดกับตำรวจโอ้ยดูสวมกอดเลยนะ
อืม
นี่นะครับเจ้าของนะอยู่ซ้ายมือกางเกงขาวนะครับส่วนเธอนักศึกษาก็เอาเงินไปให้
ครับ
นะมีตำรวจนะครับเป็นสักขีพยานเลยนี่นะครับอ้าวฟังดูนะ
มันกระจะมันมีส่วนหนึ่งที่เป็นก้อนแล้วก็ส่วนหนึ่งที่กระจายออกมาค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีกระเป๋าไม่มีถุงไม่มีอะไรเลยค่ะ เป็นเงินเลยค่ะ ที่กระจายในถังขยะ ตอนที่บอกกับหลานตอนเราคืนเจ้าของเสร็จนะคะ ตอนเราไปนั่งกินข้าวกันรู้สึกดีมากหนูกับหลานก็ยิ้มอยู่ตลอด รู้สึกแบบภูมิใจดีใจในใจมากเลยค่ะ
เงินเยอะขนาดนั้นไม่เอาไว้เป็นไม่เอาไว้ซื้อขนมเหรอลูก ทำไมอ่ะทำไมไม่เอาซื้อขนมเงินเยอะนะ เพราะอะไรอ่ะมันไม่ใช่ของเราเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม ถามหน่อยตอนที่เจ้าของเงินน่ะคุณป้าเจ้าของเงินน่ะมาเจอมาเห็นเรามาเห็นเงินน่ะเขาเป็นยังไงลูกเล่าให้ฟังหน่อย
เขาดีใจ
เราไปไหนมาไหนยังไงกัน
ไอ้หนูฝาแฝดเนี่ยก็แปดขวบนะ หน้าตาน่าเกลียดน่าชังเลยทีเดียว นี่นะครับทีนี้เอามาดูเจ้าของเงินหน่อย
อา
นะฮะคือนางพิสมัยเดชภูมิอายุหกสิบหกปีเป็นอดีตข้าราชการครูนะเจ้าของเงินบอกว่าเนี่ยเป็นเงินของเธอนั่นแหละคือเธอไปกดเงินสดมา สองหมื่น บาทไปซื้อของที่ตลาดเตรียมจัดงานแต่งงานลูกชาย
ครับ อืม
ในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ว่าอย่างนั้นนี่นะครับตอนนั้นในมือก็มีของกินมีขยะนะฮะจังหวะนี้จะเอาขยะไปทิ้งแต่เงินเนี่ยมันอยู่ที่มือมันก็เลยไปทิ้งลงถังขยะโดยที่เธอไม่รู้ตัวว่าอย่างนั้น นี่นะครับมารู้อีกทีก็เวลาผ่านไปโอ้โหเนี่ยมากกว่าสิบนาทีแล้ว เธอบอกอย่างนี้บอกว่าการที่เธอได้เงินคืนเนี่ยถือว่าเป็นบุญที่เธอเนี่ยเคยทำเอาไว้เมื่อปี
อ๋อ
สี่สิบ ตอนนั้นเนี่ยเธอก็เก็บเงินได้ แปดพันห้าร้อย บาทแล้วก็เอาไปคืนเจ้าของพอมาคราวนี้ตัวเธอเองทำเงินหายนะครับเนี่ยปรากฏว่าความดีเนี่ยที่เคยเธอทำไว้ก่อนหน้านี้มันมาส่งผลให้เธอได้เงินรับเงินคืนเธอก็แปลกเหมือนกันว่าอย่างนั้นอ้าวเดี๋ยวฟังเสียงเธอหน่อยฮะเจ้าของเงินฮะ
ตัวดิฉันเองก็เห็นเด็กมีความซื่อสัตย์แล้วก็ ดูเขาว่าก็จะเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีเงินก็เลยเราให้เป็นสินน้ำใจเขาพันหนึ่งก็พูดกับเขาไว้ขอเบอร์โทรแลกเบอร์โทรกันว่า ถ้าเรามีโอกาส คุณยายจะ ส่งไปให้หนูอีกนะมันซีดแม่จะทำแม่จะทำ
นี่นะครับคุณครูพิสมัยเดชภูมินะฮะอายุหกสิบหกปีเธอเชื่อของเธอแบบนี้
ครับ
นะครับเคยทำความดีไว้เหมือนกันเลยเคยทำไปเก็บเงินได้ไปฝากคืนเจ้าของและครั้งนี้เงินตัวเธอหายนะครับมีคนเก็บได้เอามาคืนเธอแม่นะฮะเอา
อืม
ก็เป็นข่าวที่ดูแล้วก็แช่มชื่นหัวใจจริงๆในเช้าวันนี้
ครับ คือเจ้าของเงินเนี่ย ในมือเนี่ยมีทั้งเงินมีทั้งขยะอยู่ ตั้งใจจะทิ้งขยะลงถัง
ใช่
แต่ กลับกลายเป็นเอาขยะเนี่ยเก็บไว้แล้วเอาเงินทิ้ง
ฮะ
สลับกัน เออบางทีเราหลงลืมได้นะ
เป็นไปได้
ใช่ใช่
ถือของหลายอย่าง
มันจำสลับ
พลุงพลังไง
เออ
บัตรจอดรถในห้างเนี่ยประจำเลยอยู่อะจะเอาสลิปทิ้งเอาบัตรจอดรถทิ้งเนี่ย
ทั้งหิ้วทั้งห้อย ใช่พลุงพลัง
ครับ
ก็เคยเป็นแต่ว่าเรื่องนี้มันทำให้เรารู้สึกมีความหวัง
ครับ
มากขึ้นในการจะทำความดีนะคะ
อืม
ที่อย่างที่พี่แป๊ะบอกอะเคยทำความดีในลักษณะเดียวกันวันนั้น ผ่านไปแม้ว่าเวลาจะเนิ่นนานแต่วันนี้สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราเคยทำในวันนั้นก็ทำให้เราได้ของของเราคืนมา นี่